สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Tida Channel มาอัปเดตกลุ่มฝนเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นของวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุไห่เฉินจัดว่าเด็ดค่ะ ถึงแม้มันจะไม่เข้าไทยโดยตรงนะคะ เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี แต่มันส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น มาดูที่เวลา สี่โมงเย็นหรือ สิบหกนาฬิกาวันนี้ พบกลุ่มเมฆฝนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี ชัยนาท อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสมาดูที่เรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนนะคะ หมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอด่านซ้าย อำเภอวังสะพุง อำเภอภูหลวง อำเภอหนองหิน อำเภอภูกระดึง อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย อำเภอคอนสาร อำเภอหนองบัวแดง อำเภอบ้านแท่นอำเภอภักดีชุมพล อำเภอหนองบัวระเว อำเภอบ้านเข้า อำเภอเทพสถิต อำเภอซับใหญ่ อำเภอบำเหน็จนรงค์ อำเภอจตุรัส อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภูผาม่าน อำเภอแวงน้อย อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก อำเภอเขาค้อ อำเภอชนแดน อำเภอหนองไผ่ อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอแก้งนาสนาม อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลาย อำเภอศรีดา อำเภอปะทาย จังหวัดนครราชสีมา อำเภอบ้านใหม่ชัยภพ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ หมายเลขสอง ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้น ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอหนองหาน อำเภอประจักษ์ศิปาคม อำเภอไชยวาน อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม อำเภอท่าคันโท อำเภอฆ้องชัย อำเภอสามชัย อำเภอนามน อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม อำเภอดงหลวง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร อำเภอโพชัย อำเภอโพทอง อำเภอเมยวดี อำเภอเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด หมายเลขสาม ตรวจพบ ฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอโพศรีสุพรรณอำเภอเมืองจันทร์อำเภอห้วยทับทันอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอยางชุมน้อยอำเภอเมืองอำเภอกันทรารมอำเภอวังหินอำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอสนมอำเภอโนนนารายอำเภอจอมพระอำเภอเมืองอำเภอขวาวศรีนรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอสำโรงทาบอำเภอลำดวนอำเภอศรีนรงค์อำเภอปราสาทอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อำเภอหนองบุญมากอำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอกระสังอำเภอโนนสุวรรณอำเภอนางรองอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอประโคนชัยอำเภอประคำอำเภอละหานทรายอำเภอบ้านกรวดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มาต่อกันที่เรดาร์อุบลราชธานีของอีสานตอนล่างเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอนาจรวยอำเภอเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มฝนปานกลางที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมยวดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และกลุ่มฝนหนักค่ะอันนี้ดีใจด้วยนะคะเจอที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอขวาวศรีนรินทร์อำเภอจอมพระอำเภอสนมอำเภอสำโรงทาบอำเภอโนนนารายอำเภอเมืองอำเภอลำดวนอำเภอสังขละอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองจันทร์อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์อำเภอเมืองอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเขื่องในอำเภอตระการพืชผลอำเภอตาลสุมอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโพไซอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและประเทศกัมพูชาค่ะคลิปนี้มาอัปเดตให้ฟังเท่านี้ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลค่ะลุ้นฝนกันต่อขอให้ตกไวๆนะคะช่วงนี้ฝนเพิ่มขึ้นแน่นอนมีอะไรมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้ Tida Channel ขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย